สวัสดี 15,000 คนค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ อีกเครื่องหนึ่งของบอสอยู่ไหน สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮอยากเจออยากลงช้อนแก้ สวัสดี 16,000 คนค่ะลูกค้า รัฐบาลไทยงวดนี้ ต้องมีแต่ความปังเท่านั้น เดี๋ยวคืนนี้หนึ่งจะมีการไลฟ์รัฐบาลไทยนะคะยังไม่ได้ทำการจุดธูปนะคะแล้วก็ธูปงวดนี้จะลงแค่ในกลุ่ม VIP นะคะจะไม่ได้ทำการแจกหน้าไลฟ์สดนะคะงวดนี้นะคะจะไม่ได้มีการแจกหน้าไลฟ์สดนะคะจะลงแค่ในกลุ่ม VIP นะคะรัฐบาลไทยนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีดราม่าต่างๆนะคะ ก็เลยขอลงแค่ในกลุ่ม VIP นะคะให้ลูกค้าให้สมาชิกในกลุ่ม V เนี่ยเขาสามารถซื้อได้นะคะ เอา แชร์ไปแล้ว ทำไมคน พอแชร์ปั๊บคนดูลดทันทีเลย FC จากลาวขอบคุณมากๆนะคะเบ่าน้อยนี่ล่ะสวัสดีสบายดีนะคะสบายดีค่ะ สวัสดีนะคะ 15,900 คนดูนะคะคนดูขึ้นขึ้นลงลงไม่เป็นไรเนาะใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ลูกค้ากด1ขึ้นมารอเลยค่ะใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ลูกค้ากด1ขึ้นมารอเลยนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ลูกค้ากด1ขึ้นมารอเลยค่ะ คนที่จองเหรียญรุ่นเหรียญนะคะรุ่นมหาโภคทรัพย์มานะคะ รอรับของนะคะเพราะว่าวันนี้ทำพิธีเสร็จนะคะแล้วก็ทีมงานจะไปเอาเหรียญนะคะไปรับเหรียญวันนี้นะคะแล้วก็จะทยอยทำการจัดส่งวันเสาร์นะคะจะเริ่มทำการจัดส่งวันเสาร์ วันเสาร์จะเริ่มทำการจัดส่งคนที่จองเหรียญรุ่นมหาโภคทรัพย์มานะคะเดี๋ยววันนี้จะเปิดจองอีกหนึ่งไลฟ์นะคะอีกหนึ่งไลฟ์นะคะเพราะว่าถ้าจองทันปั๊บเนี่ยลูกค้าขา จองทัน และราคาจองไปเลยนะคะทำพิธีปลุกเสกมาอย่างแน่นมากชื่อรุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะชื่อรุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะ ทำพิธีปลุกเสกมาในด้านของโชคลาภและการเงินนะคะ โชคลาภโชคทีโทษทีค่ะโชคลาภและค้าขายค่ะโชคลาภนะคะมหาโภคทรัพย์เนี่ยคือเกี่ยวกับการเงินนะคะเกี่ยวกับการเงินเลยนะคะเพิ่มพูนเงินให้งอกเงยงอกงามนะคะให้มีทรัพย์สินสมบูรณ์นะคะเพิ่มพูนทวีนะคะลูกค้าขา <laughs> อาจจะแบบ วันนี้นะคะได้กลับมาไลฟ์สดชื่นสดใสให้ทุกคนได้เห็นนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงหนึ่งว่าหนึ่งรู้สึกยังไงหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะคะ คนในกลุ่มก็ไปเผยแพร่ข้างนอกอยู่ดีค่ะใช่ค่ะจริงๆแล้วถูกเลยค่ะคุณปัดนะคะคุณปัดหรือคุณแพทหรือว่าคุณพัดหนึ่งอ่านไม่ถูกต้องขอโทษด้วยนะคะ จริงๆแล้วคนในกลุ่มก็เอาออกด้านนอกอยู่ดีก็ถูกนะคะแต่ว่าที่สาเหตุที่หนึ่งอยากลงในกลุ่มก่อนอย่างน้อยการลงในกลุ่มเนี่ยค่ะลูกค้าแล้วกว่าที่คนเอาออกไปอ่ะมันก็มีจิตมีส่วนให้เขาจะต้องคิดว่าของแท้หรือของปลอมของปลอมก็มีแต่อย่างน้อยลูกค้าในกลุ่ม VIP ได้เห็นว่าของจริงคืออะไรแล้วได้ซื้อตามนั้นก็หนึ่งก็โอเคนะคะแล้วก็ หนึ่งตั้งใจนะคะและหนึ่งก็ตั้งเป้าไว้นะคะ ถ้านับนะคะรัฐบาลไทยเดี๋ยวย้อนหลังให้ฟังนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะทำสถิติรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็มาไลฟ์ให้ฟังนะคะว่า หนึ่งยังไม่หลุดเลย ตั้งแต่ให้มา หนึ่งบอกแล้วว่าเข้าวิ่งลูดหนึ่งก็นับว่าเข้า เพราะอย่าลืมว่าฟันวิ่งลูดหนึ่งฟันตัวเดียว ฟันวิ่งรูดหนึ่งฟันวิ่งรูดเนี่ยหนึ่งให้สองตัวแต่ฟันเนี่ยหนึ่งชอบเนี่ยหนึ่งชอบตัวเดียวหนึ่งฟันตัวเดียว นะคะ ก็ยังไม่หลุด เท่า11งวดแล้วเนาะใช่ปะ
ใช่ค่ะ
11งวดแล้วรัฐบาลไทยออกมา11งวดหนึ่งยังไม่หลุดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะ รีบนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี ให้1เม็ดหน้าไลฟ์สดนะคะขอเป็นกำลังใจให้แม่หนึ่งเสมอขอบคุณมากๆเลยนะคะหนูอ่ะมีกำลังใจในการต่อสู้กับทุกปัญหาในส่วนที่เรา ผิดพลาดไปหนึ่งก็มองว่าทุกคนผิดพลาดย่อมได้รับโอกาสเสมอนะคะหนึ่งก็ได้รับโอกาสดีๆจากลูกเพจหนึ่งซึ่งหนึ่งก็อะไรที่ผิดหนึ่งก็ไม่ทำแล้วนะคะ แต่คือก็ถามว่ามันมีไหมมันมีตลอดค่ะมันมีคนถามตลอดแม่เล่นเว็บไหนแทงเว็บไหนอะไรเงี้ยหนึ่งก็คือหนึ่งไม่ตอบไม่ขอพูดถึงนะคะไม่ตอบและไม่ขอพูดถึงเพราะว่า หนึ่งมองว่า เมื่อเด่นจะเป็นภัยนะคะถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะหนึ่งบอกทุกคนเสมอว่าหนึ่งไม่ชอบการที่โดดเด่นขนาดนั้นเลยหนึ่งชอบการอยู่หน้าไลฟ์สดหนึ่งรู้สึกมีความสุขมากและทุกวันนี้ ช่วงเวลาที่หนึ่งเศร้าหนึ่งน้อยที่ผ่านมามันทำให้หนึ่งได้เห็นว่าลูกเพจก็เศร้าแล้วก็นอยไปกับหนึ่งแต่พอหนึ่งกลับมาสดใสล่าเริงกลับมาแบบแต่งตัว สดใสล่าเริงกรี๊ดกราดหัวเราะนู่นนี่นั่นน่ะลูกเพจก็มีความสุขไปกับเราเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งก็คิดว่าหนึ่งควรจะกลับมายิ้มได้แล้วนะคะก็ถึงเวลาที่หนึ่งจะต้องกลับมายิ้มแล้วนะคะ